ไปดูเรื่องของคุณฟิล์มรัฐภูมิที่ย้ายไปซบพรรคพลังประชารัฐนะคะ เจ้าตัวเนี่ยออกมาโต้ข่าวที่ว่าถูกซื้อตัวนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยมีจุดยืนที่แข็งแรง ไม่ใช่เป็นแค่ไม้ประดับด้วย พร้อมกับเคลียร์ประเด็นนะคะว่าเป็นคนไร้จุดยืนทางการเมือง 4 ปีย้าย 4 พรรคเนี่ยถูกซื้อตัวหรือเปล่า ไปดูการเปิดใจของคุณฟิล์มนะคะ วันนี้คุณฟิล์มรัฐภูมิได้ให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากที่มาร่วมรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่ RS Group ถึงการลาออกจากสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย มาซบพรรคพลังประชารัฐ พร้อมกับเคลียร์ประเด็นว่าเป็นคนไร้จุดยืนทางการเมือง เนื่องจากว่า 4 ปีก็ย้ายมา 4 พรรคแล้วเนี่ยนะคะก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแบบนี้มันถูกซื้อตัวหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นแค่ไม้ประดับ คุณฟิล์มบอกว่าการมาอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีฝั่งไหนหรอกทุกคนอยู่ฝั่งประชาชนหมดแม้ว่าวันนี้ผมจะย้ายพรรคมาอยู่ฝั่งพลังประชารัฐก็อยากจะบอกว่าก็เป็นพรรคที่อยู่กับประชาชนเหมือนกันคือเรามาด้วยอุดมการณ์ตัวเราเองได้โอกาสจากผู้ใหญ่ที่ได้มาแสดงบทบาทของผมไม่ว่าจะเป็นการผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หรือผลักดันในเรื่องของวัฒนธรรมก็คือวงการบันเทิงของพวกเราทุกคน ผมพูดเสมอว่าถ้าเรามีโอกาสตอบแทนสังคมด้วยการหาช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเข้ามาในประเทศของเราสองเรื่องนี้นะคะผมเชื่อได้เลยว่าจะทำให้รายได้และ GDP ของประเทศไทยดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็น่าจะนำรายได้เข้ามา ถามว่าคนมองว่าไม่ประสบความสำเร็จในเส้นทางการเมืองเพราะว่าย้ายไปนู่นย้ายไปนี่นะคะเขาบอกว่าเรื่องของการย้ายพรรคเนี่ยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสรุปแล้วมันกี่รอบกันแน่นะคะคุณฟิล์มบอกอย่างนี้ค่ะ ผมไม่ได้มองแบบนั้นนะคะผมก็ว่ามันดีด้วยซ้ำบางกลุ่มเขาอาจจะมองว่าแสดงว่าเรามีความสามารถพรรคอื่นๆก็เลยดึงเราไปทำงานเยอะก็คือจะมองเรื่องงานมากกว่าแต่ส่วนตัวผมมองว่าทางไหนที่มันมีโอกาสให้เราได้ทำงานในสิ่งที่เราอยากจะทำมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันไม่ใช่ว่าทุกพรรคที่ผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์วงการบันเทิงหรือว่าวัฒนธรรมไม่ได้มีกันทุกพรรคที่จะผลักดันเรื่องนี้ ก็เลยมีคำถามนะบอกว่าเอ๊ะคนมองว่าจุดยืนไม่แข็งแรงเพราะว่า4 ปีย้าย4 พรรคอย่างนั้นหรือเปล่านะคะคุณฟิล์มก็เลยบอกว่าอ๋อดีที่ถามแบบนี้ผมเนี่ยอยากจะบอกกับทุกคนว่าจุดยืนผมเนี่ยแข็งแรงมากครับมีสิ่งเดียวเลยอยากจะให้ความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนดีขึ้นแม้ว่าวันนี้ผมจะได้รับโอกาสเพิ่มมากกว่านะคะได้รับโอกาสที่มากกว่าคนอื่นๆแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเพราะเหตุใดจึงเปลี่ยนหลายพรรคอยากให้ทุกคนมองในตัวผมมากกว่าว่าวันนี้เราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเราจะได้มีโอกาสในการทำงานในสิ่งที่เราอยากจะทำมันดีกว่าไหม ประเด็นที่คนมองว่าวงการบันเทิงเนี่ย แหมพอเข้ามาสู่การเมืองก็น่าจะเป็นแค่ไม้ประดับบนเส้นทางการเมืองหรือเปล่านะฮะคุณฟิล์มบอกอย่างนี้ค่ะ ผมมองว่าคนบันเทิงเนี่ยนะคะเป็นแค่ไม้ประดับหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนแสดงศักยภาพออกมาให้ประชาชนเห็นได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าในส่วนของตัวผมผมเชื่อว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยมันทำให้คนเชื่อมั่นเชื่อมือแล้วก็เชื่อใจผมได้ว่าผมมาของจริงไม่ได้เป็นแค่ดาราหรือว่าไม้ประดับ ถามว่าอยากทราบกระบวนการทำงานหลังบ้านว่าทำยังไงเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยเราเปลี่ยนจากพรรคหนึ่งแล้วก็กระโดดไปอีกพรรคหนึ่งนะด้วยเวลาสั้นๆเนี่ยนะคะคุณฟิล์มเลยบอกว่าจริงๆเนี่ยนะเบื้องหน้าประชาชนอาจจะมองว่าเราเนี่ยเปลี่ยนหลายพรรคแต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังทุกพรรคเขาก็รู้จักกันหมดทุกคนมีนโยบายที่แตกต่างกันและแต่ละพรรคก็ดีเหมือนกันหมดก็มีนโยบายที่จะมาช่วยทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วก็ทำให้กับสังคมการที่เราเปลี่ยนพรรคทำให้คนมองไปได้ว่ามันมีเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าอาจจะมีการซื้อตัวหรือไม่เนี่ยนะคะ คุณฟิล์มบอกว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าถูกซื้อตัวหรือเปล่า ผมเป็นแค่จิตอาสาในเรื่องของการเมืองที่อยากจะมาทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศชาติของเราอย่าคิดเลยครับว่าผมเนี่ยถูกซื้อตัวคิดแล้วก็เชียร์ผมดีกว่าครับว่าผมเนี่ยได้รับโอกาสเป็นพรรคที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพิธีกรถามนะคะว่าการย้ายพรรคเนี่ยมีความกังวลหรือเปล่าว่าจะทำให้ประชาชนที่เขารักในตัวพรรคเนี่ยไม่เทคะแนนให้เราแล้วเราเนี่ยจะเสียเปรียบตรงนี้ คุณฟิล์มบอกว่าผมว่าเป็นเรื่องปกติการเมืองนะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟคำว่าประชาธิปไตยก็คือการเห็นที่มันต่างกันแต่มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่สามารถพูดคุยกันได้อย่าด่าอย่าว่ากันเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจมองว่าวันนี้มันเป็นสมัยใหม่แล้วอดีตเขาเคยทำอะไรไม่ดีมาผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ ด่าให้กับพวกคุณทุกคนนะคะแต่ว่าในอนาคตที่เรากำลังจะปรับเปลี่ยนเนี่ยและก้าวไปข้างหน้ามันจะต้องก้าวไปสู่ความเจริญมันต้องก้าวไปสู่ความไม่ขัดแย้งกันอยากให้ทุกคนเปิดใจมาเริ่มต้นกันใหม่ในศักราชใหม่ที่จะมาถึงนี้ให้ทุกคนเปิดใจแล้วมองดูนโยบายว่าแต่ละพรรคมีนโยบายไหนที่มันตรงกับใจเราบ้างแล้วถ้าพรรคนั้นมีนโยบายที่ตรงกับใจเราก็เลือกครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกพรรคเนี่ยดีหมดเราจะแข่งกันที่นโยบายส่วนตัวผมเป็นบัญชีรายชื่อไม่ได้ลงเขตครับ